สู้โรค
สวัสดีค่ะ พบกับต้นอ้อในรายการคนสู้โรคค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการคนสู้โรคได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ผ่านทาง Facebook Live จากแฟนเพจ ThaiPBS ค่ะ และพิเศษสำหรับแฟนรายการคนสู้โรค เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมเข้าไปกดไลค์และก็กดแชร์ รายการคนสู้โรคที่กำลัง on air อยู่ในขณะนี้ ผ่านทางแฟนเพจ ThaiPBS ค่ะ เพื่อลุ้นของรางวัลนะคะ เป็นกระเป๋าผ้าเก๋ๆใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ จาก ThaiPBS จำนวน สาม รางวัลด้วยกันค่ะ และตอนนี้นะคะได้เวลาที่ต้นอ้อจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูกันนะคะว่ากินอาหารมังสวิรัติอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพ ในช่วงรู้สู้โรคกับนักโภชนาการค่ะ ช่วงรู้สู้โรคกับนักโภชนาการนะคะ ช่วงนี้ค่ะมีคำแนะนำดีๆนะคะ เกี่ยวกับการกินอาหารมังสวิรัติอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพค่ะ วันนี้ร่วมพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเอกราชบำรุงพืช อาจารย์ประจำภาควิชาโภชนวิทยา คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะหลายท่านนะคะที่เลือกรับประทานอาหารที่เป็นมังสวิรัติ
ครับผม ครับผม
อาหารมังสวิรัติคืออะไรอะคะ
มังสวิรัตินะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเข้าใจดีเนาะ ก็คือเขาก็งดเว้นจากเนื้อสัตว์
ค่ะ ไม่เบียดเบียนสัตว์ค่ะ
อ่า มังมังสะก็คือเนื้อหนังมังสานี่แหละ
อืม
ก็คือเนื้อสัตว์
ค่ะ
วิรัติก็คือการงดเว้น
อ
ฮะ แล้วงดเว้นืจากเนื้อสัตว์นะครับ
ม ค่ะ
ทั้ง ทั้งปวง แต่มังสวิรัติก็มีหลายกลุ่ม
ค่ะ
บางกลุ่มของมังสวิรัติก็คือยังรับประทานนม บางกลุ่มรับประทานไข่ ประโยชน์ของอาหารมังสวิรัติใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมก็คือเรื่องของพืชผักผลไม้ที่เราได้รับเพิ่มขึ้นฮะ
อืม
แล้ววิตามินเกลือแร่ใยอาหารที่ร่างกายได้รับก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ มันก็ช่วยในการที่จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังทั้งหลายแหล่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหัวใจนะครับ แต่ต้องรับประทานอย่างถูกวิธีด้วย ปัญหาของคนที่รับประทานมังสวิรัติส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่รับประทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะ แล้วเนี่ยโอกาสที่เขาเสี่ยงต่อการขาดสารอาหารที่มาจากเนื้อสัตว์เลยโดยเฉพาะเลยก็คือธาตุเหล็ก บี สิบสอง วิตามิน บี สิบสอง ที่มีเฉพาะในเนื้อสัตว์ ฮะ แล้วเขาก็จะขาดก็ทำให้เขาเนี่ยโลหิตจาง
ค่ะ ตัวแบบ อ๋อ จะเห็นว่าบางคนตัวตัวซีดๆ
เม็ดการผลิตเม็ดเลือด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ถูกต้องครับผมก็ลดน้อยลงใช่ไหมแล้วเนี่ยก็จะมีอาการโลหิตจางซีดนะครับเหนื่อยง่าย
อืม
อ่าพวกนี้จากการขาดธาตุเหล็กกับอีกหนึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือไม่ได้ทานเนื้อสัตว์งดเว้นเนื้อสัตว์ฉะนั้นแล้วนะครับ
อืม
คุณก็จะเสี่ยงต่อการขาดไอ้กรด amino acid ที่จำเป็นที่พบเฉพาะในเนื้อสัตว์เนี่ยที่พบได้ในเนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่แล้วในพืชเนี่ยมันจะมีกรด
ค่ะ ค่ะ
amino acid ที่จำเป็นเนี่ยไม่ครบ
มันไม่ครบ
นะแล้วหลักการในการทานมังสวิรัติที่ดีนั้นนะครับผมก็คือจะต้องทานให้มันหลากหลายธัญพืชทั้งหลายแหล่หรือถั่วทั้งหลายแหล่เนี่ยต้องทานให้มันหลากหลายในแต่ละมื้อเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยก็ควรจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองถึงสาม ชนิด
คือธัญพืชใช่ไหมคะ
ใช่ครับพวกถั่วทั้งหลายแหล่เนี่ยขึ้นไปแล้วก็จะมีโปรตีนทางเลือกก็คือพวกโปรตีนเกษตรทั้งหลายแหล่ที่เขาใช้ทำเป็นโปรตีนสำหรับคนที่รับประทานมังสวิรัติ กับอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องฝากคุณผู้ชมไว้เลยนะครับคนที่รับประทานมังสวิรัตินั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะกินแป้งเยอะกินของทอดเยอะเผือกทอดเต้าหู้ทอดไชเท้าทอดเอยอะไรเอยต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันแล้วเนี่ยจะทำให้ไขมันในเลือดโดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้น แล้วก็กินแป้งเยอะขึ้นถูกต้องอ้วนขึ้น
แล้วทำให้ให้อ้วนขึ้นด้วยไหมคะ แล้วแล้วอย่างนี้คือควรจะลดหรือยังไงคะ
อ่า ควบคุมครับผมต้องเลือกเมนูที่เราจะมาปรุงประกอบแล้วเน้นพวกธัญพืชทั้งหลายแหล่นะครับพวกนี้ไม่ขัดสีแล้วก็ผักทั้งหลายแหล่ถั่วทั้งหลายแหล่อย่างเมนูที่เราจะมาทำในวันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ เป็นเมนูอะไรคะ
ผัดเต้าหู้ทรงเครื่องครับคุณผู้ชม
ผัดเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะแล้วก็มีข้าวกล้องด้ว
ถูกต้องครับ ถูกต้องเป็นข้าวกล้องที่จะมารับประทาน
ย เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้พระเอกของเราคืออะไรคะอาจารย์
ถูกต้องครับ พระเอกของเราก็คือเต้าหู้นั่นเองนะครับเต้าหู้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีสำหรับการนำมาปรุงประกอบอาหารนะครับสำหรับคนที่รับประทานอาหารมังสวิรัตินะครับผมเพราะว่ามันก็จะมีโปรตีนนะครับจากถั่วเหลืองเพราะมันเป็นเต้าหู้แข็งเต้าหู้ถั่วเหลืองเราเริ่มจากนี่นะครับ
อืม ค่ะ
น้ำมันของเราเราลงเราใช้น้ำมันแต่พอน้อยๆแล้วน้ำมันที่ใช้เนี่ยเป็นน้ำมันพืชก็คือพวกน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันเมล็ดชาสารสำคัญที่อยู่ในน้ำมันพวกนี้เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวซึ่งมันช่วยในการลด
ค่ะ อืม
แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลได้ลดไขมันไม่ดีได้นะครับผมแล้วก็ตามด้วยเต้าหู้นะครับ เต้าหู้ที่เราจะผัดลงไป
นี่ นี่เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองนะคะ
ใช่แล้วครับ
ใส่ไปปริมาณตามชอบได้เลยใช่ไหมคะ
ตามความต้องการได้เลยนะครับเราใช้น้ำนิดนึง
ไม่มีแป้งแล้วก็ใช้น้ำเพื่อจะได้
ถูกต้อง
ไม่ให้ดูแห้งเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็พวกเห็ดเหิดทั้งหลายแหล่นะครับที่เก็บโดยเฉพาะเห็ดหอมเนี่ยนะครับมันมีสารที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคนอยู่เจ้าสารเนี่ยจะเสริมภูมิคุ้มกันได้ดีมากอ่าจะช่วยต้านมะเร็งได้ดีถัดมาก็คือแครอทนะครับอันนี้นี่วิตามิน
ค่ะ ค่ะ
A นะครับเบต้าแคโรทีนสูงผักที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ผักเนี่ยฝรั่งเขาบอกว่า five a day ก็คือกินผักผลไม้ให้ได้อย่างน้อยนะครับวันละห้าสีแล้วเมนูของเรานี่โหครบถ้วนทั้งห้าสีเมื่อกี้เรามีเห็ดใช่ไหมครับหนึ่งสีแครอทนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้าวโพดนะครับอ่าข้าวโพดอ่อนอีกหนึ่งสีนะครับเป็นสามแล้วใช่ไหมครับ
อ่าข้าวโพดอ่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ
อ่าถั่วลันเต้านะครับพวกนี้ใยอาหารสูงหมดเลยดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดรวมทั้งมะเร็งสุดท้ายนะครับก็คือถั่วแดงนะครับ
ว้าว ก็คือครบทั้งห้าสีเลยแล้วอย่างที่เรากินผักครบทั้งห้าสีมีประโยชน์กับเรายังไงบ้างคะ
อ่า ถูกต้องครับ แต่ละสีจะมีคุณประโยชน์ที่มันหลากหลายครับผมก็คือสีส้มนะฮะสีแดงส้มที่เราเห็นเนี่ยในแครอทเนี่ยนะครับมันก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของช่วยในเรื่องของสายตาถั่วลันเตานะครับใยอาหารมันก็สูงนะครับสารสีเขียวก็พวกคลอโรฟิลเอยช่วยในการต้านอนุมูลอิสระของร่างกาย
ค่ะ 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 ค่ะ
พวกผักเหล่านี้เราผ่านความร้อนมาแล้วลวกฉะนั้นแล้วเราผัดเนี่ยก็ไม่ต้องนานมากเดี๋ยวเราก็ปรุงน้ำตาล
ค่ะ
จำกัดนะครับสาธารณสุขก็จำกัดให้บริโภคอย่างน้อยวันละแค่หกช้อนชาฉะนั้นแล้วเนี่ยเราใช้แต่น้อยเนาะ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันหวานจากผักมาแล้วนะเราอาศัยความหวานจากธรรมชาตินะครับ
อืม ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะ ค่ะ
แล้วก็ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วนี่คือก็ได้มาจากถั่วเหลืองเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับอ่าซีอิ๊วนิดนึงนะครับ
ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ
ถูกต้องใช่ครับแล้วเราก็ผัดแบบแห้งๆถ้าใครชอบน้ำเยอะปกติแล้วถ้าเป็นเต้าหู้ทรงเครื่องที่เป็นเต้าหู้ไข่เนี่ยเป็นไงครับ
ค่ะ โอ้โห น้ำเยิ้มๆ
อันนั้นนี่แบบเยิ้มๆแป้งทั้งนั้นถูกต้อง
แล้วเขาใส่แป้งด้วย แล้วก็จะเห็นแบบว่าจะข้นๆหน่อย
ถูกต้องมันก็จะอ้วนได้ถ้าเกิดว่าคนที่น้ำหนักตัวเยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ กินแบบสนุกเลยนะคะ
อ่า
แต่ว่าไขมันก็มาด้วย
ถูกต้องใช่ครับอันนี้เราก็ทำแบบง่ายๆนะครับ
เพื่อให้ได้สุขภาพ
เสร็จเรียบร้อยครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่ากินมากค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ คือสีสันคือชวนให้กินเลยค่ะ
ใช่ครับผมก็คือครบถ้วนเลยกระบวนความก็คืออย่างน้อยนะครับของผักเนี่ยคือห้าสีนะครับแล้วก็มีโปรตีนนะครับที่มันผสานกันได้อย่างครบถ้วนลงตัว
อืม แล้วที่สำคัญนะคะคือเสิร์ฟด้วยพร้อมกันข้าวกล้องอย่างนี้ล่ะคะ
อ่า เสิร์ฟพร้อมกับ
เราก็จะมีประโยชน์ยังไงคะ
ข้าวกล้องนะครับแน่นอนก็คืออย่างที่เราทราบกันดีคือใยอาหารจะสูงนะครับก็จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลแล้วก็ไขมันนะครับแล้วมีอีกหนึ่งข้าวที่เหมาะสำหรับมังสวิรัตินะครับก็คือข้าวไทยที่ชื่อว่าข้าวสินเหล็ก
อืม ค่ะ เป็นยังไงคะ
ชื่อมันก็บอกอยู่นะครับคุณผู้ชมว่าสินเหล็กฉะนั้นแล้วข้าวนี้จะมีธาตุเหล็กสูงก็เหมาะสำหรับคนที่รับประทานมังสวิรัตินะครับเพราะว่าธาตุเหล็กนี่คนส่วนใหญ่มังสวิรัติจะขาด
ค่ะ อาจารย์คะ แล้วถ้าผู้สูงอายุที่กินมังสวิรัติอยู่นะคะ
ครับผม
จะต้องกินอย่างไรเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีคะ
สุขภาพที่ดีนะครับปกติเลยเนี่ยวัยผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็คือจะต้องควบคุม
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของแป้งนะไม่ให้มากเกินแล้วก็ความมันไม่ให้มากเกินสังเกตว่าเมนูที่เราทำเนี่ยใช้น้ำมันแต่น้อยผู้สูงอายุเองนะครับต้องพยายามที่จะควบคุมหวานมันเค็มถ้ากินมังสวิรัติเนี่ยโดยที่ไม่ควบคุมให้ดีเนี่ยส่วนใหญ่จะอ้วนกัน
อืม และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกราชบำรุงพืชมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้ไปติดตามปรับก่อนป่วยค่ะ